ตอนนี้มันก็อยู่แต่กับเบื้องบน เราก็ยัง ที่ไม่ทราบอยู่ เพราะเบื้องบนมัน
เปิดเสียง
พูดอย่างนั้น
ของฟังไม่
ท่านไม่อยากให้เปิดแค่ไหน อยากให้อยู่ไว้เช่นนี้ เมื่อท่านสั่งมา จากภูเขาควาย จดหมายมันถึงกันอยู่ระหว่างนั้น ที่พ.ศ. 20นี่ก็เห็น หลวงปู่ทวด มาเป็นตัว ได้ยังไง ของตายแล้วยังไง เราก็ยังเป็นปัญหาอยู่ ปู่ทวดเนี่ยอยู่ทำรวมสิ้น ที่ระหว่างภูเขา ที่สามลูก มาชนกัน แต่องค์หนึ่ง ชื่ออินทิราช องค์นั้นจดหมายมา แต่ก็มองเห็น แต่ก็ ถ้าจะสร้างบุญหรือทำบุญก็ทำได้ท่านว่า คงก็ยาก หรืออาจารย์มันถึงจุดของเราแล้วก็ อาจไม่ยากที่ยังเกิดไม่ยากเราคงรอเวลา สักหน่อย เวลานี้โลกกำลังจะ หมุนเข้าอยู่ในความมืด ยากนะเนี่ย ยังไง ขอภัย ทุกอย่างจะมากัดโลกนี้ เมื่อนั้นแหละ เพราะฉะนั้นก็พวกเรา ผู้อยู่ในพุทธศาสนาผู้มีธรรมะ ผู้ยึดมั่นถือมั่นพระรัตนตรัยยึดเอาพระภูวนัยไตรโลกนาถศาสดาจารย์พระองค์นั้น มาเป็นที่พึ่งพาอาศัยคือศรีสักยมุนีโคดมบรมครู ตลอดพระธรรมเป็นตัวแทนของพระองค์เป็นคำสอนของพระองค์แท้จริง ไม่ใช่เป็นคำสอนของใครขอคำสอนของพระองค์ที่เป็นคำสอนจริงนั้น ที่จะล่วงเข้ามา อยู่ในกายจิตใจของข้าผู้ถึงพระธรรม ที่จะประทำธรรมให้ที่ว่าเป็นผู้เลิศเถิด คนที่หนีภัยหรือการวิบากหรือหนีจำพวกที่ว่าไม่ดี หนีเวรทั้งสิ้นอย่าให้เป็นเวรกลับใครนั่นนะ ขอพระธรรมของพระองค์ที่จะเป็นประกาศสิทธิ์ ให้มาสถิตอยู่กายหนึ่งอยู่จิตใจ อยู่วาจา อย่างนี้เสียก่อน และอีกพระอริยสงฆ์สาวกอรหันต์ผู้ประพฤติหรือปฏิบัติดีปฏิบัติชอบที่เรียกว่าสุปฏิปันโน สี่บุคคลนั้นหรือแปดบุคคล ก็ขอที่ว่า ผู้ที่เฉียบขาด ผู้อยู่จบพรหมจรรย์ หันไม่เกิดไม่เจ็บไม่แก่ไม่ตาย หันจบสุขจบทุกข์ ไม่มีภพน้อยภพใหญ่ภพใดเป็นจะอยู่พระองค์เป็นบรมสุข ดังพระผู้มีพระภาคนั้นนะ ก็ขอที่เข้ามา จะทำร่างกายจิตใจสังขารของข้าผู้ถวายเฉียบขาด ไม่ได้รับมรดกของพระองค์ ดังนี้ หรือเป็นตัวแทนของพระองค์ ส่วนจะเป็นภูมิภาค เชื่อสักยบุตร เชื่อสักยวงศ์ องค์พุทธังคุณใด อาจจะมาเรียงรัดตัดเป็นอนาคตภายภาคหน้า ศรีอริยเมตไตรก็ตามพระโมพุทโธก็ตาม อัมบราชก็ตาม ล้วนแต่บารมียิ่งใหญ่ พระองค์นั้น ที่จะมาทำให้ กายจิตสังขารของข้า เดินตามพระองค์ ไม่เสีย วงของพระอริยะ ที่จะพระอริยะนั้นนะ อยู่ในระดับไหน ก็ให้อยู่ในระดับนั้น ที่จะผ่านโทษ จำพวกที่ว่า มิจฉาทิฏฐิ ความที่ มนุษย์ยุคนี้สมัยนี้ เป็นทิฏฐิธรรม เห็นไปใน ทางที่ผิด หรือแปลกประหลาด เป็นคนยุคใหม่ ไม่ใช่เป็นคนยุคเก่า ภริยะท่านนั้นๆเป็นคนยุคเก่า ภริยะสงฆ์นั้นๆเช่นปู่ทวดก็เป็นคนยุคเก่า วงแหวนผู้อะไรทั้งหมดหรือพุทธจันโตก็ยุคเก่า คนเหล่านั้น แม้ว่าพระองค์ ที่ยังไม่สิ้น วิญญาณ หรืออะไร ไปอยู่ที่ไหน จะมาเกิดเป็นมนุษย์หรือเป็นเทวดา ลางสังขารเป็นหมุดดิ่งปีนพบไปแต่ละครั้ง หรือแต่ละภพแต่ละยุคหรือแต่ละสมัย ก็ขอที่ว่าเข้ากายเข้าจิตเข้าใจ ช่วยเหลือกุลบุตร ผู้บริสุทธิ์ อันผู้ไม่โลภไม่โกรธไม่หลง ที่เดินตรงตามรอยอริยะไปได้ ก็วันนี้ก็ขอให้ได้ ประสบพบกับว่า อ่านเป็นยุค ศิวิไล ยุคกริยุคเป็นยุคที่ว่าไม่ดี ยุคที่ฆ่าตีบีบอยยุคไม่ลงรอยกัน ยุคที่ว่าไม่มีประกาศสิทธิ์ ยุคไม่มีคำสอนพระพุทธองค์นั้นติด เหมือนเขาที่ลบขึ้นว่า เขาไม่ถือที่เท่า เขาไม่ยันเจ้าเขาก็ไม่ยืน แต่โบราณท่านกล่าวไว้ ขอที่ว่าถือเท่านั้นแน่นขาย บุคคลนับแต่ชั้นบิดามารดาครูบาอาจารย์ตลอด ท่านอริยะ เป็นถือเท่าสืบคำสอนพุทธองค์มา ผู้เป็นเจ้าคือศาสตราจารย์เอกในโลกนั้นบรมครูของเรา ที่จะ ติดตามเจ้านั้น ให้แน่นอนไม่แปรผัน ที่จะเทิดทูนเจ้านั้นนะ ไว้เป็นคำเป็นจริงของบุตร หรือพวกเราที่เกิดมาดี ให้ได้ เป็นผู้ประเสริฐจริง เห็นความจริงจะเกิดขึ้นมา อาจไม่ใช่ว่า เป็นที่การพูด ไปเสีย ให้ที่ว่าหมดลมหายใจ เป็นคำพูดที่ประกาศหรือประกาศเสียงโตดังองค์ ที่จะยับยั้งมิจฉาทิฏฐิสลายไป ด้วยผืนแผ่นดินทองหรือทั่วไปทุกที่ อันนี้ เป็นการนี้ ข้าจะทำอย่างนี้ ทำทานอย่างนี้ยกย่องพระศาสนาอย่างนี้ก็ยกไป ตามที่ว่า จิตของเรา จะสามารถทำได้ หรือทำลงไปเห็นว่าไม่มีภัย ไม่มีเวรกับใคร ไม่มีคดีหรือใครจะมาจองกรรมทำเวรไม่ได้ ให้เป็นการผลอันบริสุทธิ์ ที่จะมารอดแห่งภัยพิบัตินั้นนะไม่เอาเหมือนกับว่าท่านบุคคลนั้นนะ บุคคลผู้ที่ดังหรือดังไม่ดี เขาที่ดังไม่ดีไม่เอาแล้ว ขอที่ดีไม่ดังที่นะ ดีไม่ดังถึงไม่ดังก็ตามเมื่อวันหนึ่งก็อาจจะดังดังเป็นการดี ดีด้วยตนหรือดีด้วยบุคคลอื่นหรือสัตว์อื่น สัตว์จำพวกนั้นจะได้รับความสุขหรือสนุกสนานพ้นทุกข์ไปเช่นเราผู้ได้ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะพยายาม ที่จะทำเรื่องนี้ ที่ใช่ด้วยความเพียรหรือขันติธรรม จะนำให้ที่ว่าเป็นประโยชน์ นี่ ก็ขอให้ทำ ผู้เป็นเนื้อนาบุญและอีกประการหนึ่ง เป็นส่วนหนึ่งของว่า นักบุญ หรือบุคคลผู้มีจิตประสงค์ ประสงค์อะไร ประสงค์อยู่ในการมรรคผล หรือประสงค์อยู่ในบุญบุญศัพท์นี้แหละเป็นใหญ่ บุญจะทำให้ความสุขของตนผู้ประพฤติปฏิบัติได้เป็นบุญแท้จริง หรืออีกในยะหนึ่งบุญเป็นสิ่งที่อัศจรรย์หรือชนะเลิศ เป็นอัศจรรย์ยังไงหรือชนะเลิศยังไงก็เมื่อเราถึงผลก็ชนะ